โอ้เบิ่งแน่ค่ะทุกคน เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
แสง
ฮู้แล้วคันข่อยหมดจุลินทรีย์ข่อยจะเอาอยู่ไส
แม่นมาเอาโลน่ะพูดเต็มอยู่พุ่นเต็มอยู่
ป๊า ด
อันไอ้ซุปโอ้ยไอ้วิ่ง
เราเป็นคนที่ปลูกต้นหอมได้งามมากนะคะ
เพิ่นว่าอยากกินอันเนี้ยก็อันเนี้ยก็ส้ม
งามทุกปี
เห็ดส้มอันนี้ปลูกน้อยๆได้แต่บ่ได้ปลูกหลายปีนี่ปลูกได้พ่อว่าสิกินก็ได้ว่า เออแล้วว่าจะเอามาปลูกใหม่อีก
เดี๋ยวเบิ่ง
แล้วว่าขี่มาได้อ
แบบ
โอ้ยคนถ่ายวิดีโอเฮ้ยมีคนถ่ายวิดีโอ
โอ้พี่เรื่องข่อยขอผักแพรวในจักกิ่งหนึ่ง
เอาไปเอาไป
ผักแพรวข่อยใต้หมดแล้ว
เอาไปเอาไปจริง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 นี่ก็ได้สิได้สิได้สิจริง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 
I know one thing.
เปิดเพลงมาสิ
It's not break out of that cage,
เปิดเพลงนะเปิดเพลงแล้วก็เต้นนะเออได้ยินเสียงเพลงเนี่ยเขาเต้นนะถ้าได้ยินเสียงถ้า hear song I hear the dancing
Aye, dances, aye.
hear the dancing มา hear song
There's a song on and she dances, dances.
What lottery number?
เออ what lottery number?
Huh? เลขออกอะไรคะเลงเกิลเลงเกิล
There's a nice blue in the blue colour in the hair, doesn't it, Bob?
Lingo. เลงเกิล
อ๋อก็เบื่อเออเข้ามาดูแล้ว you know what to say hello.
ต้มแซ่บค่ะทุกคน ต้มแซ่บเพื่อนให้มานะคะ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลงให้เบิงอาหารการกินนี่เพียบม้วนดนดนๆเทือไปเที่ยว ไปเล่นน้ำมูลเขา พบปะสังสรรค์ในจักหน่อยเนาะค่ะ สุกแล้วค่ะ หุงข้าวสวยค่ะทุกคน นี่นะคะมานี่ค่ะ กล้องใกล้ไปหรือเปล่า สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีบ่นะคะ เห็นหน้าบ่เห็นหน้าไหมคะทุกคน นี่ Wilaiguyได้ต้มแซ่บค่ะทุกคน ต้มแซ่บจากเพื่อนนะคะหมู่ไหมา ไปเท่าใดก็มีอาหารห่อมาให้กินตลอดค่ะ วันนี้จะโทรมๆหน่อยนะคะทุกคน ป่วยค่ะทุกคน เวียนหัวมาหลายมื้อแล้วค่ะ เวียนหัวมาเป็นอาทิตย์แล้ว ยังบ่ทันได้นัดหมออยู่นะคะ ว่าเดี๋ยวจะนัดหมอ เมื่อวานก่อนแหมไปเล่นบ้านหมู่ แล้วทีนี้แฟนก็ต้องไปโรงพยาบาล ไอ้เฮาก็ฟังบ่ออก ฟังบ่เข้าใจ เว้าง่ายซะ ฟังบ่เข้าใจว่าเพิ่นน่ะจะต้องไปผ่าตัด ไปแบบว่าคล้ายๆว่าบ่ได้ผ่าแบบผ่าใหญ่นะคะ คือใส่สายในการไปเจาะ เขาเรียกว่าคล้ายๆซีสต์นี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ผ่าแบบใหญ่เนาะ แบบเอาสายเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปตัดออกชิ้นเนื้อ ประมาณนั้น แต่ก็บ่แม่นซีสต์นะคะ Wilaguyก็ไปกับแฟน ไปตอนเช้า Wilaguyก็บ่ได้มีอาการเด้ พอไปถึงโรงพยาบาลแล้ว ถึงได้มีอาการ นอนตั้งแต่พอกลับมาจากโรงพยาบาล ไปนอนถ่าแฟน 2 ชั่วโมง ไปนอนถ่าในรถหนาวก็หนาว ไปนอนในรถ 2 ชั่วโมง พอมาถึงบ้าน นอนต่ออีกค่ะ จนฮอดเช้า เช้ามื้อนี้นะคะ เช้าของอีกมื้อ นี่ก็ยังมีอาการมึนๆ แหน่จักหน่อย เดี๋ยวจะต้องนัดหมอแล้วค่ะ ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลแต่ว่าบ่ได้ตรวจนะคะ พอไปฮอดเนาะ Wilaguyก็ย่างไปส่งแฟน ไปย่างไปนำแฟน แล้วทีนี้หมอเพิ่นก็สิมีบ่องให้ผู้ป่วยนั่งถ่า กับคนที่ว่าพาผู้ป่วยไป ไปนั่งถ่าอีกบ่องหนึ่ง Wilaiguyย่างนำก้นแฟน คุณหมอเพิ่นก็ว่าจะไปนั่งถ่าข้างนอกเด้อ ก็เออโอเคบ่เป็นหยังย่างมานั่ง แล้วคุณหมอก็มาถาม มาบอกให้ Wilaiguy น่ะไปนั่งอีกหม่องหนึ่ง ตรงนี้สำหรับคนป่วยว่าซั่น Wilaiguyก็โอ้ข้อยเวียนหัวแฮงว่าซั่นคุณหมอก็เลยว่าเจ้าต้องไปหาหมอเจ้าเด้อหมอประจำแบบทุกคนอยู่นี่ก็จะมีหมอเนาะค่ะ เป็นคล้ายๆคือคลินิกจั่งซี้แหละ ให้เราไปตรวจกับหมอคือคลินิกเสร็จแล้วก็ ถ้าเราเป็นแฮงหรือเป็นหยังซี้คุณหมอก็จะให้เราไปโรงพยาบาล แต่บางเทื่อถ้าเราท่าบ่ได้เราก็ไปแบบฉุกเฉินได้จั่งซี้นะคะ นี่ก็บ่ทันได้ไปหาหมออยู่เพราะว่า ผู้หญิงที่อายุ40ขึ้นก็ต้องไปตรวจมะเร็งจั่งซี้นะ บ่ทันได้ไปอยู่ แล้วอาการก็เวียนหัว Wilaiguyก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิไปตรงไปล่ะค่ะเพราะว่าเป็นอาทิตย์แล้วเวียนหัวเป็นอาทิตย์แล้ว หมู่แต่ละคนมีแต่คนเฮ็ดข้าวกับข้าวเก่ง แล้วแบบว่า เฮ็ดกับข้าวเก่งแล้วเพิ่นแบบว่า เอานั่นเอานี่มาใส่ นำกัน แล้วก็รู้ว่าเบิ่งเห็นบ่เครื่องในเครื่องหยังก็จักเอามาแต่ไส แซ่บคือต้มบ้านเราเลยค่ะ เก่งมาก กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดแต่ก็พยายาม กินนะคะ ต้มน่ะเพิ่นแซ่บ ก็ยังว่าพาคนป่วยไปโรงพยาบาลแต่ตัวเองไปป่วยเอง คุณหมอก็ว่า เจ้าต้องไปหาหมอเจ้าเด้อ อยู่นี่เขาบ่ตรวจให้เจ้าได้ว่าซั่น มื้อนี้จะโทรมๆ มากนะคะ